สวัสดีค่ะ เพ็ญพากินมาแล้วค่ะ พามากินมะม่วงน้ำปลาหวานเด้อค่ะ มากับลูกชาย ลูกชายซื้ออะไรลูก น้องอะไรลูก น้องอะไร อ่ะบอกสิล่ะ
สี่
น้องสิบสี่ครับ มาเลยครับ มากินด้วยกัน ไป เด้อน้องแซ่บๆยั่วๆนะคะ ชาดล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 าด จิ้มจิ้มจิ้ม อืม แซ่บปะ
ครับ
อืม พามากินส้มมะม่วงเลยนะพี่น้อง คือจากเนาะ งามะม่วง ม่วงน้ำดอกไม้ครับ เปรี้ยวอมหวาน ใส่ข้าวคั่วนะพี่น้อง ปลาหวานใส่ข้าวคั่ว อืม
รุนแรง
อืม ลมฝนเนาะ ลมแห้งแล้ว อืมลองดู อาจจะยั่วแล้วเนาะ อืม
แซ่บ
อืม ราคาพี่น้อง มะม่วงแซ่บๆขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่ติดตามรับชมเด้อค่ะ ขอบคุณ ทุกกำลังใจ ให้ เพ็ญพากิน กดไลค์กดแชร์ให้ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องอีกเทื่อหนึ่งเด้อค่ะ ลาไปก่อนกับลูกชายเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ